เช้านี้ที่นาโกย่า สิบเอ็ด องศานะคะเอ้ยสั่นงอกๆขึ้นมาทำกับข้าวเหมือนเดิมค่ะคุณพี่ ระหว่างหน้าร้อนกับหน้าหนาวดิฉันเลือกหน้าหนาวนะคะเออเพราะว่าสนุกแต่งตัว คือหน้าร้อนมัน prop เยอะไม่ได้ไงเธอหน้าหนาวเนี่ยเราประโคมกันเข้าไปเลยค่ะ ปลาฮอกเกะนะคะ ดิฉันหมักข้ามคืนไว้นะคะ หมักเหล้าแล้วก็เกลือนะคะเออฉันก็จะนำไปย่างนะคะ ระหว่างที่รอน้องปลาเราสุกเนี่ยเราก็จะมาทำการทิ้งน้ำมันนะคะ ที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยให้ป้าๆดู เคยทำคลิปไปหลายรอบแล้วแหละ แต่ก็ยังมีคนสงสัยว่าดิฉัน กำจัดน้ำมันที่น้ำมันพืชที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยทำยังไงนะคะ ก็ทำแบบนี้แหละค่ะ เราทอดรอบสุดท้ายแล้วใช่ไหม เราจะเราตอนนั้นเรารู้ตัวแล้วแหละว่าเราจะไม่ใช้น้ำมันนี้เราก็เทผงทิ้งน้ำมันลงไปเลย มันจะมีขายอยู่ตามร้านไดโซะเธอร้อยเยนนะถูกมากในนั้นมีห้าหกซองนี่แหละ ก็เทลงไปตอนน้ำมันร้อนๆนั่นแหละค่ะรอให้น้องเย็นตัวลงน้องก็จะจับกันเป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะคะ ทิ้งมากเอ้ยทิ้งง่ายมากนะคะ
มาก
สะดวกสบายนะคะ แล้วก็นำน้องกระทะของเรามาล้างนะคะ ล้างง่ายเหมือนกันค่ะ นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นวิธีการกำจัดน้ำมันที่ไม่ใช้แล้วของที่ญี่ปุ่นนะคะ เคยทำคลิปให้ดูไปก่อนหน้านู้นแล้วนะคะ แล้วฉันก็โชว์อีตัวแป้งๆผงๆนั่นน่ะที่เอาไว้ใช้กำจัดน้ำมันอ่ะ เคยโชว์ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ทิ้งซองไปแล้วอะว่าจะโชว์อีกรอบแต่มันหายไปไหนไม่รู้ก็ป้าก็ไปซอกๆหาดูนะคะ คลิปล่างๆนั่นแหละ นี่แหละค่ะสำหรับคนที่สงสัยว่าทิ้งน้ำมันยังไงนะคะทำให้ดูแล้วเนี่ยเออล้างแบบนี้เลยนะคะ มันล้างง่ายมากสะดวกสบายมากเธอ ที่ญี่ปุ่นเขาห้ามทิ้งน้ำมันลงท่อระบายน้ำนะ ไม่ใช่แค่ที่ญี่ปุ่นหรอกฉันว่าที่ไทยก็น่าจะเป็นแหละแต่ที่ไทยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบเท่าไหร่นะให้ฉันพูดตรงๆไหมล่ะเออใครที่ยังทิ้งน้ำมันแบบนั้นอยู่ก็รบกวนกำจัดให้มันถูกวิธีด้วยนะคะ สงสารเทศบาลเขาเมืองไทยนี่ยังดีนะเป็นเมืองร้อนแต่ญี่ปุ่นมันเมืองหนาวไงเธอถ้าเราทิ้งน้ำมันลงท่อระบายน้ำเนี่ยเกิดการแข็งตัวท่อตันนะเออเทศบาลมีสิทธิ์มาหยุมหัวเราได้นะคะเนี่ยหม้อที่ล้างแล้วก็จะเงาแวบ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 อย่างนี้เลยปลาที่เราย่างเสร็จแล้วนะคะ
เอา
ดิฉันก็จะทำการเลาะเออเอาก้างออกนะคะ จะเอาแค่เนื้อมันมาทำเป็นโอเบนโตะนะคะ ปลาฮอกเกะนี่ฉันชอบมากเลยแต่ว่าก้างเล็กๆน้อยๆมันค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงตอนนี้รู้สึกงัวเงียมากเลยในการพากย์เสียงนะคะ
ตอน
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะสู้นะคะเพราะฉันเออสีขี้หูขี้ตาขึ้นมาทำคลิปให้ป้าๆดูนี่แหละจะเล่าปัญหาที่ประสบพบเจอในแต่ละปีของดิฉันตอนนี้ก็คือ ฉันจะชอบกลับไทยช่วงเดือนสิบเอ็ดอ่ะพฤศจิกานี่แหละเธอ เดือนนี้นี่แหละแล้วญี่ปุ่นมันจะหนาวใช่ไหมเธอมันหนาวมากอ่ะช่วงที่ฉันกลับฉันก็หอบคงหอบโค้ทใช่ไหมเธอเออขึ้นเครื่องอะไรอย่างเงี้ยพอไปถึงไทยปุ๊บปรากฏร้อนร้อนมากหอบเสื้อผงเสื้อผ้าเอ้ยมาลุงตุงนางฉันจะจัดการปัญหายังไงดีเนี่ยหรือฉันจะแบบว่าทนหนาวตอนอยู่สนามบินที่นาโกย่าใช่ไหมทนหนาวเอาแล้วก็แบบว่าพอถึงไทยปุ๊บจะได้ไม่หอบโน่นนี่นั่นใช่ไหมเออทิ้งเสื้อคงเสื้อโค้ทอะไรไว้ในรถแล้วทิ้งไว้สนามบินอย่างงี้ไหมเธอฉันแบบว่าฉันหนาวไงเธอฉันฉันขึ้นเครื่องไปอย่างเงี้ยฉันก็หอบโค้ทไปด้วยหนึ่งตัวอย่างเงี้ยแล้วอีโค้ทนั้นจามะมากเลยอะจามะภาษาญี่ปุ่นอะไรภาษาไทยอะไรเออจามะเร็วๆเออเกะกะนะคะเออเกะกะเดี๋ยวต้องคิดก่อนว่ารอบนี้จะเอาตัวไหนไปงงมากเลยปัญหาที่ประสบพบเจอในแต่ละปีเนี่ยก็มีแค่นี้แล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะข้าวกล่องวันนี้